มาถึงจังหวัดกาญจนบุรี อีกหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่เราจะนึกถึงไม่ได้ คงจะหนีไม่พ้น สะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นทางรถไฟที่ทอดตัวข้ามแม่น้ำแควใหญ่ มีความยาวประมาณ 300 เมตร เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของเมืองกาญจนบุรีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ของโลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มาของสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยหยาดเหงื่อและแรงงาน รวมทั้งชีวิตของเชลยศึก พันธมิตรนับหมื่นหมื่นคน เพื่อให้ได้มาซึ่งทางรถไฟที่มีความยาวถึง 415 กิโลเมตร เริ่มจากสถานีชุมทางหนองปลาดุก จังหวัดราชบุรี ไปสู่ปลายทางที่เมืองทันซูซายัตประเทศเมียนมาสำหรับใช้ลำเลียงอาวุธและกำลังพลของญี่ปุ่น เพื่อที่จะไปโจมตีเมียนมาและอินเดีย เนื่องจากบริเวณนี้มีฐานดินชั้นล่างที่หนาแน่น นายทหารช่างชาวญี่ปุ่นจึงเลือกสร้างสะพานบริเวณนี้ ซึ่งการสร้างก็เป็นไปด้วยความลำบาก เพราะเชลยศึกจำนวนมากเสียชีวิตลง เพราะโรคภัยและขาดสารอาหาร และถูกทารุณกรรมอย่างแสนสาหัส โดยเฉพาะโตกผ้าบริเวณถ้ำกระแสซึ่งเป็นทางโค้งเลียบหน้าผา อีกด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำเชี่ยวกรากเต็มไปด้วยไข้ป่าสัตว์ร้ายอีกนานาชนิด มีการเปรียบเทียบกันว่าหนึ่งในไม้หมอนของรางรถไฟสายมรณะ เปรียบได้กับชีวิตหนึ่งชีวิตเลยทีเดียว สะพานเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2486 และต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2487 สะพานแม่น้ำแควถูกทหารสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศโดยทิ้งระเบิดอย่างหนักจนสะพานหักท่อนกลาง และต่อมาญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามโลกในวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2488 สะพานข้ามแม่น้ำแควจึงเป็นแลนด์มาร์คที่มีความงดงามแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ใครที่มาเที่ยวกาญจนบุรีต้องแวะชม หรือแวะเที่ยวแวะถ่ายรูปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นะครับผม อ้ายกรุงก็แนะนำนะครับผมบรรยากาศดี